สวัสดีครับ อยู่กับคลิปเปิดใจกัปตันโบนัสนะครับ ก็ จะมา บอกว่าแบบเรื่องที่หลายคนสงสัยว่าทำไมแบบสอบ GAT PAT รอบที่2ไปแล้ว แล้วทำไมถึงยังเรียนพิเศษอยู่นะครับ ก็คืออยากจะบอกว่าตอนก่อนหน้านี้เนี่ยเรียนไม่ทันนะครับ ก็เลย เหมือนมันก็ยังเหลือคอร์สอยู่แล้วมันเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย ก็เลยเรียนต่อไปเพราะว่ามัน ภาษาอังกฤษมันไม่ได้เรียนเพื่อที่จะไปสอบอย่างเดียว มันเรียนเพื่อที่จะเอาไปใช้ทั้งชีวิตนะครับ ก็เลย เรียนต่อไปเรื่อยๆ รวมถึง จะไปเรียนคณิตด้วย เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่าทิ้งคณิตมานานอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ นานมาก ทั้งๆที่มันไม่ควรจะทิ้ง มันเป็นวิชาที่ ควรจะทำได้อย่างเงี้ย มันจำเป็นมากอะไรเงี้ย ก็ว่าจะกลับไปเรียนรู้ เพราะเราแบบยังไงถึง จะขึ้นมหาลัยแล้ว เราก็ยัง ไม่แก่เกินเรียนอะอยู่ดี เพราะมหาลัยเราก็ต้องเรียนใช่ป่ะ เราก็เลยเรียนพื้นฐานของคณิตแล้วก็ภาษาอังกฤษไปด้วย เพื่อที่จะไปใช้ในมหาลัยด้วย แล้วก็เพื่อที่จะเอาไปใช้ในชีวิตด้วยนะครับ ก็อย่าเรียนไปเพื่อที่จะสอบอย่างเดียว เรียนไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยแล้วกันนะครับ ฝากไว้เท่านี้ บ๊ายบายครับ